สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะน้อย in France นะคะ วันนี้นะคะน้อยมาอยากมาชวนเพื่อนๆสายฝอนะคะสายฝอหรือว่าสาวๆนะคะที่ กำลังคุยกับฝรั่งนะคะแล้วก็เผื่อบางคนถึงขนาดว่าตัดสินใจอยากจะมาอยู่ต่างประเทศนะคะจะด้วยกรณีไหนก็แล้วแต่นะคะกำลังคิดที่จะมาอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะเพื่อเอ่อพูดคุยมาเสนออีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตผู้หญิงที่แต่งงานกับฝรั่งแล้วแล้วมาอยู่ต่างประเทศนะคะไม่ใช่ที่ว่าจะต้องสวยหรูกันทุกคนนะคะน้อยพูดว่าบางคนนะคะเท่านั้นนะที่ว่ามีชีวิตที่แบบอืมเลิศเลอ perfect นะคะมีสามีรวยรวยอันนั้นมีจริงๆค่ะมีจริงๆไม่เถียงนะคะแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยและเราล่ะเราอ่ะจะเป็นส่วนหนึ่งของในนั้นหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ตอนนี้แหละนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะมีการออนไลน์หาคู่กันเยอะมากมีมีกันเป็นที่นิยมแล้วก็ เป็นเป็นที่นิยมแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะแล้วพอดีว่าวันนี้ที่น้อยมาชวนเพื่อนคุยเนี่ยเผื่อเพื่อนๆที่ ฟังแล้วนะคะก็เอาไปคิดเนาะแล้วน้อยจะมาเสนออีกแง่มุมหนึ่งนะชีวิตของของของอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เพิ่มบางทีเพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนหรือไม่มีใครบอกนะคะโดยเฉพาะเอ่อ เอ่อทางสื่อหรือทางเอ่อ แฟนคนที่แต่งงานกับคนต่างชาติหรือมีแฟนฝรั่งจริงๆเนี่ย เวลาที่เขาโพสต์เวลาที่เขา เอ่อสื่อสารออกมาหรือเขาโชว์แต่ความดีๆสวยๆชีวิตร่ำรวยชีวิตหรูๆชีวิตที่แบบเลิศดีมีความสุขใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้มองเห็นในด้านอีกด้านหนึ่งเลยซึ่งซึ่งเขาก็ไม่อยากที่จะมาเปิดเผยกันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่ามันมีจริงๆนะคะ ตั้งแต่สิ่งจากที่เอ่อมันมีจริงๆนะจากสิ่งที่น้อยเล่าจากประสบการณ์ที่น้อยอยู่ในฝรั่งเศสนะมาเกือบสิบห้าปีเกือบสิบห้าปีแล้วนะคะน้อยเจอเจอมาเยอะมากๆนะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์นะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆฟังไว้เป็นแง่คิดนะคะอย่างน้อยก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจหรือว่าหาทางหลีกเลี่ยงได้นะคะ พอดีได้น้อยได้ข่าวเอ่อไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่จากทางอังกฤษนะคะทางสื่อทางอังกฤษเขาก็ แพร่หลายออกกันแพร่หลายนะคะแล้วก็ได้มีส่วนรู้ด้วยนะคะว่ามีผู้หญิงไทยผู้หญิงชาวไทยเราเนี่ยนะคะโดน ฆ่าเสียชีวิตนะคะที่ประเทศอังกฤษนะในฐานะที่น้อยเป็นคนไทยเนาะแล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะเข้าใจว่าชีวิตในต่างประเทศเนี่ยมันจะห่างไกลครอบครัวแล้วก็โดดเดี่ยวแล้วเราก็หวังพึ่งคนที่เป็นที่เรารักก็คือสามีเรานะคะแล้วก็มาโดน ทำร้ายโดนจนเสียชีวิตอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าหดหู่ฟังแล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ แล้วน้อยก็มามองตัวน้อยเองเนี่ยซึ่งน้อยก็เคยผ่านจุดจุดนั้นมาคือการ เรียกอะไรผ่านเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจุดนั้นมาเลยค่ะ ถ้าใครตามน้อยจะรู้ว่าเออน้อยเนี่ยแต่งงานกับชาวเออน้อยแต่งงานกับคนฝรั่งเศสนะคะสามีคนแรกซึ่งเขาติดเหล้าอ่ะแล้วก็เวลาที่เขาดื่มเหล้าเนี่ยเขาก็จะควบคุมสติไม่ได้นะเขาก็จะแบบ เออคลุ้มคลั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โชคดีแล้วกันน้อยโชคดีที่น้อย เอ่อผ่านตรงจุดนั้นมาได้ <laughs> ถึงก็เหอะถ้าเขา จะมีสติหรือไม่มีสตินะคะเพื่อนๆแล้วจะมีใครที่จะโชคดีเหมือนน้อยไหม <laughs> เผอิญว่าน้อยเป็นคนโชคดีนะคะและเผอิญช่วงนั้นนะคะที่น้อย มาอยู่ฝรั่งเศสได้ สองสาม เดือนเองค่ะ คนไทยในฝรั่งเศสนะคะผู้หญิงสองคนโดนฆ่าเสียชีวิตที่บ้านพักตัวเองสองคนเลยค่ะ ในเวลาเดียวกันนะคะจากข่าวตรงนั้นเนี่ยคือเขาเสียชีวิตโดยการที่กลุ่มมาเฟียค่ะกลุ่มมาเฟียซึ่งไม่รู้เขาเขาก็ไม่นั่นก็ไม่รู้อะไรมากมายซึ่งผู้หญิงสองคนนี้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องมาเฟียผลประโยชน์อะไรของเขาหรือเปล่าไม่รู้เขาก็เลยโดนฆ่าแต่ฆ่า เสียชีวิตไปนะคะตอนนั้นข่าวโด่งดังมากแล้วทุกคนที่รู้ว่าน้อยเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะมา ชาวฝรั่งนะคะญาติพี่น้องของสามีก็จะเป็นไงเธอรู้จักไหมอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกกลัวนะคะซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็อยากจะบอกว่า เวลาที่ เพื่อนๆได้ตัดสินใจมาอยู่หรือเวลากำลังคุยกับ ฝรั่งเนี่ยนะคะจะบอกว่าฝรั่งทุกคนน่ะมันไม่ใช่มันก็เหมือนมันทั่วโลกแหละไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนที่ไหนคนเรามันก็มีคนดีคนไม่ดีนะคะมันก็เริ่มจากการที่เราเลือกก่อนน่ะเพื่อนถ้าเราแชทแชทคุยกับฝรั่งใช่ไหมคะแล้วอยากจะบอกว่าให้เลือกดีๆหรือว่าใช้เวลานิดนึงนะไม่ต้องรีบร้อนอะไรดูกันดีๆนานๆคุยกันนานๆนะฝรั่งนี่ไม่ใช่ว่าแบบ น้อยพูดเรื่องฝรั่งเศสละกันคนที่ฝรั่งเศสผู้ชายที่ฝรั่งเศสอ่ะ คน มันหลายเชื้อชาติมากอะเพื่อนๆมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เฉพาะมันไม่ใช่เป็นฝรั่งเศสแท้ๆที่วันแรกที่น้อยลงเครื่องบินมาจากปารีสบอกโอ้โห นี่ฝรั่งเศสเหรอคะ มันจะมีหลายเชื้อชาติมาก สีผิวก็ไม่ เอ่อน้อยไม่รู้ว่ามันพูดได้เปล่านะ คือมันปะปนกันมาก เวลาอยู่ประเทศเขานานๆเนี่ย อย่างน้อยอยู่ประเทศฝรั่งเศสนานจนกลายเป็นคนฝรั่งเศสเนี่ย น้อยก็ได้น้อยก็กลายเป็นคนฝรั่งเศสเขาถ้าเรา เขาจะอ้างว่าเขาเป็นคนฝรั่งเศสก็ได้ แล้วก็มาหลอกเราว่าเออเขาเป็นคนฝรั่งเศสแต่จริงๆแล้วแท้จริงเขาอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะมาจากประเทศอื่น ซึ่งมาหากินหรือมาทำงานในประเทศฝรั่งเศสนะคะไอ้ตรงจุดนี้ก็สำคัญ แล้วคนฝรั่ง ที่เนี่ย คนต่างชาติเนี่ยที่ไปเที่ยวเมืองไทยอ่ะเขาจะพยายามทำงานเยอะๆทำงานเยอะๆแล้วเขาก็ทำงานเสร็จแล้วเขาก็ได้เงินก้อนหนึ่งเขาก็จะไปเที่ยวเมืองไทยพอไปเที่ยวเมืองไทยหมดเงินหมดเขาก็จะกลับมาทำงานนะคะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะทำงานกันเท่าไหร่เขามีความฉลาดอะในว่าเขาฉลาดแล้วคน ส่วนมากพวกเนี้ยเวลาไปเที่ยวเมืองไทยก็เหมือนดูรวยหรือเหมือนแบบเออ สายเปย์อะไรประมาณนั้นนะสาวๆคนไทยเราก็ชอบนึกว่าเขารวยนะคะจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพอมาประเทศเขาแล้วอ่ะพอกลับมาประเทศเขาแล้วอ่ะเขาก็ต้องหาเช้ากินค่ำนะแล้วถ้ามันก็ แล้วเขาก็หาเช้ากินค่ำนะ ส่วนมากก็จะเป็นคนอย่างนั้นก็ไม่มีใครจริงๆหรอกค่ะที่แบบว่าโอ้ยอยากจะทำงานนะยิ่งคนฝรั่งเศสจริงๆอ่ะไม่มีใครอะค่ะที่แบบทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานหนักนะคะกฎหมายเขาออกมานี่แบบ สบายมากๆเลยเสาร์สองอาทิตย์พักร้อนเสาร์อาทิตย์ไม่ทำงานทำงานวันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงกลางวันต้องหยุดพักนอนกลางวันอย่างนั้นเลยนะคะฉะนั้นนะ เพื่อนๆจะมา เอ่อจะคิดว่า อืมอยากจะมีสามีฝรั่งแล้วก็มาให้เขาเลี้ยงเนี่ย สมัยนี้นะคะฝรั่งอะฉลาดมากๆอะไม่มันน้อยมากที่เขาจะคิดจะมาดูครอบมาเลี้ยงดูครอบครัวเรานะคะ เขาเพิ่งซึ่งสังคมเขาก็แตกต่างอยู่แล้วทำไมทำไมฉันจะต้องไปดูแลครอบครัวเธอด้วยเหรอทำไมฉันจะต้องให้ครอบครัวให้พ่อแม่เธอด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนอะอยากจะให้เพื่อนๆมองตรงนี้นิดนึงนะถ้าใครที่คาดหวังว่าจะมาพึ่งพาให้เขาเลี้ยงดูเราด้วยเลี้ยงดูครอบครัวเราด้วยเนี่ย บอกตามตรงว่ายากมากๆแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าเขารู้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะใครก็แล้วแต่นะที่ตัดสินใจมาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าเจอปัญหานะเนี่ยเจอปัญหาอย่างเงี้ยอย่างเช่นสามีทำร้ายอย่างเช่นเอ่อผู้ชายหลอกลวงเราแหละเอ้ยมันไม่จริงนี่นาแล้วก็ไม่ยอมทำงานจะให้เราทำงานแล้วไม่รับผิดชอบไม่ดูไม่แลแค่อยู่สองสามเดือนกันเนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วล่ะน้อยขอแนะนำนะให้กลับบ้านเลยกลับบ้านเมืองไทยไปเลย ให้ไปเริ่มต้นแล้วก็ไปแชทหาผู้ชายใหม่ผู้ชายมีอีกเยอะไม่ต้องกลัวค่ะลองหาดูคนที่เขาต้องการเราจริงๆอ่ะแล้วถ้าเรากลับไปไม่ได้หรือว่าเรามาแล้วเราไม่อยากกลับด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่บางคนก็เอ่อ หลายอย่างนะบางคนก็แบบมีปัญหาทางต่างทางบ้านเราเออบางคนก็แบบที่เมืองไทยโปรไฟล์ดีมากเลยเอ่อด้วยจะเป็นสภาพสังคมสภาพครอบครัวที่เราไม่สามารถกลับไปได้มาแล้วก็ขอมาตายอันดับหน้าเอางั้นเถอะนะแล้วก็เอ่อยังไงก็จะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้ก็ได้โอเคถ้าถ้าคิดจะอยู่ต่อเมื่อเจอปัญหาแล้วเราควรจะเดินหน้ายังไงต่อไปนะคะ ถ้าเราจะถ้าเราจะอยู่ต่อนะเราก็ต้อง ดูแลตัวเองแล้วแหละเพื่อนๆเราจะย้ำอยู่เสมอเลยว่าต้องช่วยเหลือตัวเองอะไม่ไม่ควรจะไปคาดหวังหรือไปขอความช่วยเหลือใครเลย คนไทยด้วยกันจริงๆเนี่ยถ้า ถ้าเราเจอคนแรกไม่ดีอ่ะถ้าเราเข้ามาแล้วเราเจอปัญหาไม่ดีนะ หาใหม่เลยหาใหม่เลยไม่ต้องไปทนอยู่ไม่ต้องไปทนอยู่นะคะ ถ้าเรากลับเมืองไทยไม่ได้อ่ะในกรณีที่กลับเมืองไทยไม่ได้เนี่ยจะจะด้วย จะด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะนี่ก็แนะนำว่า หาใหม่เลย หาใหม่เลยเราไม่ต้องไปแคร์เราไม่ต้องไปแคร์เรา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 ตัวเราของกูตัวกูของกูใช่ไหมหาใหม่แต่ว่า เชื่อไหมเพื่อนๆการที่จะหาใหม่มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆคนที่กว่าจะมาถึงวันนี้วันที่เขาดีที่เพื่อนๆเห็นใน ในสื่อทั้งหลายก็แล้วแต่เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาแล้วเยอะแยะไปหมด คนนี้ไม่ดีโอเคเปลี่ยนคนนั้นไม่ดีโอเคเปลี่ยนจะสองจะสามแต่อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะคะอันนี้เป็นสิทธิ์ของใครของมันแต่จะบอกว่า ถ้าคิดอย่างนี้นะเราจะบอกว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้างเอางี้ดีกว่าถ้าคิดว่าโอเคไม่อยากกลับบ้านแล้วอยากจะอยู่ต่ออย่างอย่างต่อไป จะด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ผู้ชายที่ประเทศเขาเนี่ยที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถ้าคุณมาเจอคิดจะหาแฟนในประเทศเขาเนี่ยไม่เหมือนกับผู้ชายที่เขาคิดจะไปหาเรา ไปหาแฟนเมืองไทยนะ ถ้าผู้ชายที่เขาไปไปหาผู้หญิงเมืองไทยอยากจะมีเมียไทยอ่ะเขาก็ต้อง เขารู้แล้วว่าวัฒนธรรมเมืองไทยเป็นยังไงอาหารการกินเป็นยังไงใช่ไหมคะเขาก็รู้แล้วครอบครัวเราเป็นยังไงอะไรยังไงรู้ถึงชีวิตวิถีชีวิตของคนไทยไปแล้วล่ะอันนั้นง่ายอันนั้นคือเขาพร้อมแล้วที่เขาจะอยากจะมีเมียไทย แต่ถ้าคนที่คิดจะเดินต่อไปข้างหน้าไม่อยากกลับแล้วจะบอกน้อยจะบอกว่าผู้ชายที่นี่นะคะไม่เหมือนผู้ชายที่คิดอยากจะมีเมียไทยหรือไปไปหาเมียที่เมืองไทยนะ เขาไม่รู้หรอกว่าเรามีชีวิตยังไงเขาไม่รู้หรอกว่าเรากินอะไรแล้วเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องเออมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่ครอบครัวหรืออะไรยังไงเขาไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งก็ไม่ใช่ทุกคนนะเพื่อนๆที่เขาอยากจะมีเมียไทย เออ มันไม่ใช่หาได้ง่ายๆนี่นี่คือปัญหานะคะที่คนที่คิดอยากจะมี เอ่ออยากจะมีคนมามาหาแฟนเดินหน้าที่นี่นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดแล้วคนไทยนี่คิดยังไงอยากจะมีแฟนฝรั่งก็คือว่าอยากจะให้เขาเลี้ยงเราแหละอยากจะให้เขาดูแลเราแหละหายากค่ะจะบอกจะบอกเลยเขาก็ทำงานเราจะไปแล้วจะไปให้เขาเลี้ยงนี่ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้เลยนะฉันบอกฉันจะทำไม เธออยากได้เธออยากนั่นเธอก็หากินเองสิอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ คือเราก็ต้องทำงานต้องทำงานค่ะเพื่อนๆทำงานเราก็ต้องอึดต้องอดทนถ้าคุณใจไม่แกร่งพอนะนะจะบอกนะถ้าใจไม่แกร่งพอไม่กล้าพอนะ กลับบ้านค่ะกลับไปแล้วไปเริ่มหาแชทผู้ชายใหม่ที่ผู้ชายที่เขาอยากจะมีเมียไทยอ่ะอืม นี่คือปัญหาและแล้วนะเขาไม่มาเลี้ยงดูเราหรอกอยากได้ทำงานเอา มีหลายครอบครัวนะเพื่อนๆใน ใกล้ๆตัวเลยเออมันมีหลายครอบครัวนะจะเล่าให้ฟังที่น้อยรู้เลย บางคนเนี่ยให้เมียทำงานทำงานทำงานแล้วก็ไม่สนใจด้วยทำงานค่าบ้านค่าอาหารการกินค่าลูกแบ่งคนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่งค่ะคุณจ่ายฉันจ่ายคุณหาได้คุณอยากจะใช้จ่ายแล้วก็เรื่องของคุณแต่ในส่วนของ ของในบ้านเนี่ยเราต้องมาหารอย่างนี้ก็มีนะคะ มันก็มีค่ะมีค่ะมีสามีดีๆรวยโอ้ยเทิดทูนอันนั้นก็มีนะอันส่วนนั้นอันนั้นมีนะคะเราแต่เราไม่พูดถึงนะอยากให้เพื่อนๆนะมองตรงนี้นิดนึงเผื่อเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ ไอ้ที่เขาบอกว่าสามีเทิดทูนมากเออหลงไหลปักปั๊มนั่นก็เพราะว่าเราทำงานไงเราทำงานเราไม่ต้องพึ่งเขาทำมาหากินเผลอๆเราทำงานเลี้ยงเขาด้วย นะคะเพื่อที่เราจะได้มีที่อยู่หรือว่ามีหน้ามีตาว่าเออฉันมีสามีฝรั่งนะเออ อย่างน้อยคนที่เมืองไทยก็ไม่ดูถูกเราในเมื่อเราเดินหน้ามาแล้วนะคะบางคนต้องเจอปัญหาแบบนั้นต้องเข้าใจเลยค่ะคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยบางทีนะคะเครียดโดนกดดันไม่ว่าจะสภาพสังคมเรื่องครอบครัวบางคนที่ถึงขนาดเป็น เอ่อโรคซึมเศร้าโรคอะไรก็มีถึงขนาดคืออยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องกลับกันไปนะคะมีเยอะมีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเราอยากจะบอกนะคะ แล้วฝรั่งที่นี่นะน้อยจะบอกว่า เขาก็ไม่ได้โง่นะคะแล้วเขาก็ไม่อยากมาเป็นภาระให้เราด้วย แล้วก็ถ้าไม่ดีทำตัวเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้มีปัญหากับพ่อแม่นะคะซึ่งน้อยมีเคยเคย ข่าวที่รู้สึกจะเป็นอังกฤษเหมือนกัน โดนขนาดว่าพ่อเอ่อครอบครัวพ่อแม่แล้วก็สามีเนี่ย วางแผนกันนะคะพาไปเที่ยวแล้วก็ไปทิ้งกลางป่า แล้วก็ด้วยด้วยด้วยการที่คนไทยเนาะแต่จริงๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยรักรักใคร่สามัคคีกันมากมีอะไรนะคะก็ช่วยเหลือกันโดยการที่มีกลุ่มนะคะมีกลุ่มคนไทยแล้วก็มีถ้าใครเดือดร้อนหรืออะไรยังไงเนี่ยขอความช่วยเหลือหรือถ้าตัวเองช่วยไม่ได้ก็แชร์กันไปได้นะคะก็มีคนก็ได้ไปช่วยเหลือเธอตรงนั้นกลับมาออกจากป่าแล้วก็มาหาทางแก้ไขนะก็ไม่รู้ว่าเขาเขาแก้ไขกันไปยังไงนะนั่นก็อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราเข้ากับครอบครัวเขาไม่ได้มีปัญหากับครอบครัวเขา เขาก็นี่แหละค่ะบางคนก็เจอแบบประมาณนี้เลยเพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนต่างบ้านต่างถิ่น เป็นคนไม่รู้อิโนอิเนอะไรไหมประมาณนั้นน่ะนะคะ แล้วจะบอกว่ายังมันมีจริงๆเพื่อนๆนะถ้าคิดจะตัดสินใจนะ อย่าคิดหวังเอ่อ เลิศ ว่าว่าชีวิตมันเลิศหรูเราลองมองมุมมุมด้านไม่ดีบ้างนะ แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงบางคนที่แบบโหนุ่มนิ่มมองโลกสวยโดนหลอกตั้งแต่ โดนหลอกตั้งแต่แชทกันแล้วอ่ะตั้งแต่แชทคุยกันอ่ะหลอกให้โอนเงินคนที่บางคนที่ความรู้ดีมากแต่ว่าความรู้ดีแต่ว่าเรื่องทางนี้อ่ะทางทางทาง ทางด้านนี้ไม่มีความรู้แล้วอยากจะบอกอยากจะเตือนเพื่อนๆสาวๆนะคะถ้าเขารักเราจริงอ่ะ เขาไม่พูดเรื่องการเงินหรอกค่ะถ้าเขามีปัญหาการเงินน่ะเขาจะต้องนึกถึงช่วยตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ต่อไปก็เป็นครอบครัวเขาไม่ได้มามาขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่รู้ซึ่งซึ่งอยากจะให้มาเป็นภรรยามาเป็นคู่ชีวิตแล้วมามาพูดเรื่องเงินกันครั้งแรกที่เราเสียรู้เขาเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเนี่ยโลภอยากจะได้ของของเขาอยากจะได้เงินของเขาแล้วก็อยากจะได้เขาด้วยนะคะกูไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆเรามีเวลาเราเลือกได้เราคุยกันต่อไปเรื่อยๆเราหาใหม่ได้เราคนนี้ไม่ดีคุยไปแล้วมันจะมีข้อเปรียบเทียบให้เราดูว่าคนนี้เป็นยังไงไงไง ไม่ต้องใจร้อนค่ะบางคนนี่แบบอุ้ยใจร้อนกลัวไม่ได้คนนี้แหละคุยคนสองคนโอเคตัดสินใจมาเลยนะคะ ตรวจสอบ หรือคุยกันไปนานๆนะ แล้ว แล้วมีอะไรอ่ะ คุยกันไปนานๆนะคะแล้วก็เนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาถึงขนาดขั้นว่าจะต้องมาถูกทำร้ายร่างกายหรือว่ามีการฆ่า มีข่าวแบบนี้อีกนะคะไม่อยากให้มีอย่างนี้อีกต่อไปนะคะ มันมีข่าวมาเรื่อยๆเลยผู้หญิงไทยที่ถูก ฆ่าในต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดเองนะที่เป็นคนที่ลงมือนะคะ แล้วก็อยากจะให้ข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้ายเนาะนะเออเป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆผู้หญิงคนไทยนะคะที่ คิดอยากจะมาต่างประเทศนะคะ ซึ่งน้อยก็ เล่าจากประสบการณ์ตัวเองที่เคยเจอผ่าน จุดเขาเรียกอะไรเฉียดตายตรงนั้นมาแล้วก็มาเจอกับอะไรหลายเหตุการณ์แล้วก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆสาวๆฟังนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ตัดสินใจดีๆนะคะแล้วก็ มีโอกาสพูดคุยได้พูดคุยไปแล้วก็เราจะทำอะไรยังไงเนาะอยากจะบอกว่า เอ่อเอาตัวเราเอาใจเราเป็นหลักดีกว่านะ เอาไม่ไม่ คือลดความเสี่ยงไม่ต้องเสี่ยงถ้าคิดจะมาก็ต้องดูแลดูแลตัวเองดีๆด้วยนะแล้วก็เอ่อ ค่อยมีสติ พึ่งพาตัวเองมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนยคิดว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะแล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าใครมีอะไรจะพูดคุยหรือแชร์ประสบการณ์ตรงไหนรู้เห็นอะไรตรงไหนพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ